สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับสัญญาที่ 3-5 นะครับ ประจำเดือน พฤษภาคมนะครับอันนี้จะเป็นการอัปเดตใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก็มี ทาง FC นะครับท้วงติงมาว่านะครับอยากจะได้เป็นแบบสัญญาไปนะครับผมก็เลยทำการ อัปเดตใหม่ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีคลิปบางส่วนที่ซ้ำเดิมมาบ้างนะครับแต่ว่าก็จะมีการเพิ่ม พวกรายละเอียดเนื้อหาอะไรต่างๆเข้ามานะครับ โอเคนะครับก็ไปชมกันได้เลยครับผม สัญญาตัวนี้นะครับเป็นสัญญาที่ 3-5 นะครับก็จะรวมตัวสถานีความเร็วสูงโคราชใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะยาวไปจนถึงนู่นเลยครับตรงเกือบจะถึงสถานีโคกกวดเลยนะครับผม ก็ สำหรับตัวนี้นะครับจะรับผิดชอบโดยผู้รับเหมานะครับ กิจการร่วมค้า SPTK นะครับผม ระยะทางตลอดสัญญานะครับ 12.38 กิโลเมตรนะครับโดยจะแบ่งเป็นทางระดับดิน 7.85 กิโลเมตรแล้วก็เป็นทางยกระดับทั้งหมด 4.53 กิโลเมตรนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูแผนภาพใน Google Map กันนะครับว่า มันจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหนบ้างนะครับที่ทางผู้รับเหมาเขาได้ทำบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสถานีนครราชสีมานะครับก็จะอยู่ใน พื้นที่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับที่เรากำลังจะโชว์นะครับ นี่ก็เป็น แบบเป็นคร่าวๆนะครับที่เป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับ แผนผังตัวนี้นะครับเป็น layout นะครับก็จะบอกจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น drop out area นะครับทางเข้าออกอยู่ตรงไหนแล้วก็ ตรงไหนเป็นอาคารผู้โดยสารแล้วก็จุดไหนเป็นจุดที่เป็นรางรถไฟที่เชื่อมต่อนะครับแล้วก็ตำแหน่งไหนเป็นรถไฟทางไกลแล้วก็ตำแหน่งไหนเป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับ อันนี้เป็นรูปภาพภาคตัดขวางนะครับก็จะบอกตำแหน่งของ ตัวรถไฟความเร็วสูงแล้วก็รถไฟ ทางไกลนะครับก็โดยรถไฟความเร็วสูงก็จะ อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็รถไฟทางไกลก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นรูปของสถานีนะครับถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับผมสวยงามมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับการก่อสร้างตัวสถานีความเร็วสูงของโคราชนะครับตรงฝั่งแถวฝั่งถนนมุกมนตรีนะครับอย่างตอนนี้ก็ยังเข้าพื้นที่ไม่ได้นะครับเนื่องจากมี ผู้เช่านะครับประมาณ1รายนะครับก็ยังไม่ออกนะครับเขาก็เลยยังตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ ทางการรถไฟก็ ต้องใช้ตัว กฎหมายนะครับเพื่อ เจรจากับ ตัวทางผู้เช่าเองนะครับ ก็เดี๋ยวผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่าน ได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับหรือว่าทุกท่านจะไป ดูในเพจโครงการที่ 3-5 ก็ได้นะเรากลับมาที่เส้นทางเราต่อครับทุกท่านหลังจากที่ ตัวเส้นทางนะครับออกจากสถานีโคราชนะครับก็จะออกเดินทางผ่านตัวถนน นี่ครับตรงช่วงตะวันแดงนะครับแล้วก็จะมาผ่านตรง ถนน304นะครับ ก็คือหรือว่า คนทั่วไปเขาจะรู้จักในนามก็คือสามแยกปักนะครับ ก็เนี่ยครับตรงสามแยกปักก็จะ เป็นบริเวณที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็นี่ครับเขาเรียกว่าสามแยกปักนะครับตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นทางยกระดับนะครับก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆลดระดับลงนะครับ เข้าสู่ที่สถานีภูเขาลาดนะครับผม นี่ครับตรงบริเวณสถานีภูเขาลาดตรงนี้หลังจากนั้นนะครับพอถึงที่ สถานีภูเขาลาดแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นทางระดับดินนะครับซึ่งผมจะให้สัญลักษณ์สีเขียวแทน ตัว ทางระดับดินนะครับ โอเคพอถึงสถานีภูเขาลาดแล้วนะครับก็จะออกเดินทางต่อไปนะครับก็เป็นทางระดับดินนะครับ สัญญาตัวนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแบบเล็กน้อยนะครับช่วงจากภูเขาลาดเข้าโคราชนะครับตอนแรกก็เขาว่าจะทำเป็นทางระดับดินนะครับแล้วก็ทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นยกระดับนะครับก็เลยทำให้ ล่าช้าสักนิดหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับหลังจากนี้ก็จะเดินทางเป็นทางระดับดินนะครับตรงไปเรื่อยๆเลยครับผม ก็ผ่านตัว ชุมชนนะครับทั้งสองชุมชนเนาะแล้วก็ ตรงไปเรื่อยๆนะครับก็ตรงบริเวณนี้ก็จะมีเวรคืน ทุ่งนาของชาวบ้านเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะตรงเข้าสู่ จุดสิ้นสุดสัญญาตรงนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็ กำลังสร้างมาจ่อแล้วครับทุกท่านนี่ครับ ใกล้จะถึงหน้าสถานีนครราชสีมานะครับก็ห่างกันไม่ถึง500 เมตรนะครับนี่ครับ จะสังเกตเห็นว่าบริเวณนี้ก็จะมีการ เจาะเสาเข็มนะครับเจาะเสาเข็มทำการ เทฟุตติ้งนะครับ เข้าพื้นที่แล้วครับนี่ครับ ก็ความคืบหน้าก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้นะครับจากที่แต่ก่อนก็ยัง ความคืบหน้าล่าช้าอยู่ตอนนี้ก็ใกล้จะจ่อเข้ามาที่สถานีนครราชสีมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ตรงบริเวณนี้ก็เริ่มมีความคืบหน้าแล้วครับนี่ครับมีการเคลียร์หน้าดินมีการเจาะเสาเข็มแล้วครับทุกท่านนะครับ จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆครับผมที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าไกลๆประมาณกิโลเมตรหนึ่งนะครับที่ รถกำลังวิ่งอยู่ตรงนั้นเป็นสะพานสีมาธานีนะครับแต่ก่อนก็คือ มีการลงความเห็นว่าจะทำการทุบสะพานทิ้งหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็คือได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าจะไม่ทุบสะพานทิ้งนะครับก็จะปล่อยสะพาน ไว้อย่างนั้นนะฮะก็ จะทำการ สร้างเป็นทางยกระดับนะครับเป็นทางรถไฟความเร็วสูงยกระดับข้ามไปแทนนะครับนี่ครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับก็ ทางการรถไฟเองก็กำลังทยอยนะครับทางสร้าง ตอหม้อเพื่อยกสูงขึ้นนะครับ สำหรับอาคารพวกนี้นะครับในอนาคตข้างหน้าก็จะต้องโดน ทุบทิ้งนะครับตอนนี้เท่าที่ผมเห็นใน เพจโครงการก็เขาก็กำลังนำทีมกฎหมายเข้าไป เจรจาแล้วนะครับเพื่อให้ผู้เช่านะครับทำการย้ายออกนะครับเพราะว่าการก่อสร้างก็จะได้ทำการก่อสร้างมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็ยังมีบางส่วนที่ยัง ไม่ย้ายออกนะครับก็เลยทำให้การรถไฟก็ต้องนำทีมกฎหมายเข้าไป เจรจานะครับ จริงๆมันเป็นที่ของการรถไฟอยู่แล้วครับแต่ว่า เหมือนผู้เช่าเข้ามาเช่าอยู่แล้วทีนี้พอบังเอิญมีโครงการมานะครับก็เลย อาจจะแบบ ยังไม่ได้ย้ายออกกันนะครับเขาก็เลยต้องนำทีมกฎหมายเข้าไปนะครับเพื่อพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยกัน นะครับนี่ครับ ตรง ช่วงบริเวณนี้นะครับก็จะเห็นว่าเสาก็ขึ้นกัน ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับ สะพานที่ท่านเห็นข้างหน้าตรงนี้นะครับอันนี้เป็น สะพานสามแยกปักนะครับเป็นทางข้ามนะครับฝั่งหนึ่งก็จะข้ามไปที่ มิตรภาพเข้ากรุงเทพนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ตรงไปถนน304นะครับทางไปปักธงชัยนะครับวังน้ำเขียวปราจีนบุรีอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ พอข้ามไปสะพานไปแล้วนะครับนี่ก็จะ เดินทางตรงไปเรื่อยๆเลยครับก็จะ เข้าไปในเขตของ ตำบลบ้านใหม่นะครับก็ ไปที่ สถานีรถไฟภูเขาราชนะครับ สำหรับการก่อสร้างในช่วงบริเวณนี้ก็จะเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะครับนี่ ก็ความคืบหน้าตรงนี้ก็ตอนนี้ก็มีการนำ คานทางวิ่งมาวางไว้เยอะแล้วนะครับนี่ครับก็จะทำการ ทยอยยกมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ลันเชอร์ก็กำลังเลื่อนมาเรื่อยๆแล้วครับนี่ครับ ก็ มันก็จะใช้เวลาประมาณ6วันนะครับในการยก span แต่ละ span ขึ้นมานะครับนี่ครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับตัว launcher ก็กำลังทยอยต่อ span มาเรื่อยๆแล้วครับนี่ครับ นี่นะครับตรงบริเวณนี้นะครับก็เริ่มมีการเข้าพื้นที่แล้ว ก็มีการนำ รถแบ็คโฮเข้ามาเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับเพื่อทำการ ที่จะให้ รถนะครับทำทางบริการให้รถเข้ามาทำการเจาะเสาเข็มนะครับเพื่อที่จะสร้างเป็น ทางยกระดับต่อไปนะครับนี่ครับ ก็จะเห็นว่ารถแบ็คโฮคันสีเขียวเมื่อกี้นะครับกำลังมาเคลียร์เส้นทางให้แล้วนะครับ แต่ก่อนจริงๆตรงนี้นะครับเขาเคยจะทำเป็นทางระดับดินนะครับแต่ทีนี้มันมีการ ประท้วงนะครับของชาวบ้านนะครับก็เลยทำให้ต้องทำการปรับแบบนะครับเพื่อ เป็นทางยกระดับนะครับยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ ยาวไปจนถึงสถานีภูเขาราชเลยนะครับ เพราะว่านะครับ พื้นที่ชุมชนของบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าทางรถไฟผ่ากลางนะครับก็จะมีชุมชนขนาบอยู่2ฝากฝั่งเลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า เป็นทางระดับดินเข้าไปนะครับซึ่งคันทางมันสูงแล้วทีนี้เขาก็แบบ มองว่าถ้าแบบทางรถไฟไปปิดกั้นทางอย่างนั้นมันจะทำให้แบบว่า ชุมชนเมืองมันจะแยกออกเป็น2ฝั่งนะครับซึ่ง ทีนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องการสัญจรหรือการค้าขายอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะทำให้แบบ ตัวเมืองมันจะแยกออกจากกันนะครับเขาก็เลย ต้องการให้มัน เป็นทางยกระดับดีกว่านะครับอย่างน้อยก็คือลอดสะพานธรรมดานะครับรถไฟก็วิ่งข้ามไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็เลยมีการประท้วงให้เปลี่ยนแบบนะครับก็ท่านเลยทำให้มันล่าช้าสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับถ้าท่านไปดูในแผนที่นะครับก็จะสังเกตเห็นว่า ตรงซ้ายมือก็จะเป็น ชุมชนนะครับขวามือก็จะเป็นชุมชนนะครับนี่ครับเลยทำให้ต้องปรับ แบบกันนะครับเลยทำให้การก่อสร้างมันล่าช้านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเพิ่งเริ่มสร้างก็ต้องมีปัญหากันนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ตกลงกันได้นะครับ โอเคเรามาถึงสถานีภูเขาลาดแล้วนะครับทุกท่าน นี่ครับก็มาถึงสถานีภูเขาลาดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู ตรงที่เขาจะก่อสร้างสถานีภูเขาลาดใหม่นะครับเพราะว่าสถานีตรงนี้นะครับในอนาคตก็ต้อง ย้ายออกนะครับต้องทุบออกเพราะว่าอยู่ในเขต เส้นทางนะครับนี่นะครับ นี่เป็นแผนที่ ของสถานีภูเขาลาดแห่งใหม่นะครับก็จะอยู่ในพื้นที่โล่งๆนะครับตรงข้ามกับ หมุดนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของการก่อสร้างนะครับ สถานีภูเขาลาดนะครับอันนี้ก็คือถ่ายเมื่อวันที่7พฤษภาคมนะครับ ที่ผ่านมานี่เองนะครับนี่ครับผม ก็จะสังเกตเห็นว่ามีการ เตรียมทำเสาขึ้นนะครับหล่อเสาแล้วนะครับนี่ครับมี การทำ footing ตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็จะทำการหล่อเสาขึ้นมานะครับ เตรียมพร้อม ที่จะทำเป็นตัวอาคาร ผู้โดยสารนะครับนี่ครับ ก็นี่เป็นความคืบหน้า เมื่อวันที่7พฤษภาคมนะครับนี้นะครับ ก็ความคืบหน้าของการก่อสร้างตัว สถานีภูเขาลาดแห่งใหม่ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 12% นะครับอันนี้ผมก็ไป ดูอ้างอิงจากในเพจมานะครับ เราจะมาเริ่มเดินทางออกจากสถานีภูเขาลาดไปแล้วนะครับ ในอนาคตนะครับ สถานีตรงนี้ก็จะ โดนย้ายออกนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่งนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับ นี่นะครับ ก็ตรงแนวพวกนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ก็จะเป็นทางระดับดินเลยนะครับ ยาวไปจนถึงจุดเปลี่ยนสัญญานะครับ ระหว่าง 3-5 กับ 3-4 นะครับ ตรงบริเวณกึ่งกลางนู่นเลยครับ เกือบถึงโคกกวดเลยนะครับ จะไปเปลี่ยนสัญญาตรงนั้นนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะยังเป็นทางระดับดินนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่อะไรนะครับสำหรับบริเวณนี้เนาะนะครับ เนื่องจากว่า ตรงสัญญาที่ 3-5 นะครับ ช่วงบริเวณ ภูเขาลาดที่จะเข้าไปทางนครราชสีมานะครับ มีการ ขอร้องให้เปลี่ยนปรับแบบนะครับ จากทางระดับดินเป็นทางยกระดับนะครับ ก็เลยทำให้ ตัวสัญญาตัวนี้มันล่าช้านะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งจากภูเขาลาดไป โคราชก็ เริ่มมีการเข้าพื้นที่แล้วครับ ก็ กำลัง เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ คิดว่าในอนาคตไม่ช้าเขาก็คงจะเข้ามา ปรับพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ที่เป็นฝั่งของภูเขาลาดไปโคกกวดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง เนี่ยครับตามภาพที่เห็นเลยนะครับ ก็ยัง ไม่มีการเข้าพื้นที่อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยครับนี่ครับ ครับก็ ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ในสัญญาที่ 3-5 อยู่นะครับ ก็จะยาวไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นทางระดับดินนี่นะครับ มีแค่การมาทำทางบริการไว้ นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการเข้ามาปรับพื้นที่แบบ เป็นทางการเลยนะครับ นี่ครับ ตัวหนองตัวอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ผ่านการถมเลยนะครับ ก็ยัง มีอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆที่ท่านเห็นอยู่นะครับ วันนี้ก็ช่วงบริเวณนี้ก็จะชมป่าหญ้ากันไปก่อนครับ นี่ครับ ผมสังเกตเห็นว่า ตรงช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็มีร่องรอยการมาปรับ หน้าดินไว้ นี่นะครับ ก็จะยังไม่ได้ปรับพื้นที่อะไรเลยนะครับ ตรงนี้นี่ครับ มีแต่ เป็น ออกแบบแนวกั้นดิน ไว้แต่ก่อนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการเข้ามาทำอะไรนะครับ นี่ครับพอมาถึงช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็ยังเป็นป่าอยู่ครับ มีแค่เป็น ร่องรอยการปรับพื้นที่เก่าๆไว้นะครับนี่ครับยังไม่ได้มีการมาทำอะไรเพิ่มนะครับ นี่ครับเป็นร่องรอยเดิมๆแต่ก่อนที่ยังมาเข้ามาทำพื้นที่นะครับ แล้วก็มีการประท้วงไปก็เลย ทำให้ งานอยู่ชะงักนิดนึงนะครับนี่ครับ มี เป็นร่องรอยคันดิน เก่าๆนิดหน่อยนะครับ ยังไม่ถึงคันดินหรอกครับก็แค่เหมือนว่า เอา มีการเข้ามาปรับหน้าดินเฉยๆนะครับช่วงบริเวณนี้เนาะ ก็ นั่นแหละครับก็ ความคืบหน้าก็ยังไม่ได้ค่อยคืบหน้านะครับช่วงบริเวณนี้นะครับเห็นมีแค่มาปรับพื้นที่เพิ่มเข้ามาตรงแค่ช่วง ตรงจากภูเขาลาดไปทางเข้าไปโคราชแค่นั้นเองนะครับนี่ครับร่องรอยเก่าๆที่ผมพูดนะครับ ไอ้ตัว มันเนี่ยครับเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมไอ้ตรงอยู่กลางทางนะผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับอันนี้นะครับถ้าใคร ที่พอมีข้อมูลก็ยังไงก็มาเม้นตอบได้นะครับ ทีนี้เลยเขตชุมชนมาแล้วครับ พอถึงช่วงบริเวณนี้ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะพุ่งตรงเข้าไปในทุ่งนา ช่วงเลยต้นตาลที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับลงไป ในเขตของ ที่นาของชาวบ้านเลยครับ เมื่อกี้ที่ผ่านมาเห็นไหมครับท่านจะเห็นว่ามันมีเสา หลัก ขอเวนคืนของการรถไฟนะครับเข้าไปปักอยู่ ตรง บริเวณ ข้างในทุ่งนาเลยนะครับนี่ครับก็จะทางรถไฟก็จะ เลื่อนเลยไปจากตรงหนองตรงนี้นะครับก็จะลงไปในทุ่งนานะครับ สักเล็กน้อยนะครับนี่ครับ ก่อนที่จะไปประจบกับ ตัวสัญญาตัว 3-4 นะครับที่กำลังจะเห็นเนี่ยอันนี้ครับเนี่ยครับก็จะมาประจบกันตรงนี้ครับอันนี้คือเป็น สัญญาที่ 3-4 แล้วครับตัวนี้ก็ดำเนินการโดยอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์นะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนก็ ประกอบ span ประกอบอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทีนี้ก็เหลือแค่การมาใส่ barrier ข้างบนนะครับตัว นี่ครับก็จะ ยาวไปอย่างนี้เลยครับจนถึง สถานีโคกกวดเลยครับนี่ครับก็จะเป็นความ คืบหน้านะครับของ ตัวบริเวณนี้นะครับ ก็ช่วงจาก2สถานีนี้นะครับก็จะประกอบกันด้วย2สัญญาเลยครับที่ท่านเห็นนะครับ นะ จริงๆถ้าไม่ได้มีการฟ้อง เรียกร้อง ของชาวบ้านนะครับฟ้องร้องของชาวบ้านนะครับก็ คิดว่าตอนนี้นะครับฝั่งนู้นก็น่าจะเป็น คันดินขึ้นสูงแล้วครับแต่ว่าโอเคแหละมัน ธรรมดานะครับมันเริ่มก่อสร้างก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับเดี๋ยวก็จะเสร็จเองนะ นี่ครับเราก็จะเดินทางเข้าสู่ที่สถานีโคกวดแล้วนะครับนี่ครับก็จะเป็น พื้นที่อาณาบริเวณของสถานีโคกวดนะครับ นี่ครับก็ ตอนนี้ตัว launcher นะครับก็กำลัง ไล่วาง span แล้วครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ถึงที่สถานีโคกวดแล้วครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางแอดเองก็ต้องขอ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ก่อนปิดรายการนะครับแอดก็จะมีภาพสวยๆนะครับจาก เพจนะครับ Thailand transport นะครับมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ภาพสวยๆนะครับถ่ายในบรรยากาศเย็นๆนะครับวิวงามๆนะครับมาให้ทุกท่านได้ดู ผ่อนคลายไปนะครับนี่ก็เป็น ของสัญญาที่ 3-5 นะครับก็ยังไงก็ สามารถไปติดตามได้ที่เพจ Thailand transport ได้นะครับก็ จะมีภาพสวยๆงามๆของคนการก่อสร้างอะไรต่างๆก็มาให้ทุกท่านดูนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับตัวผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ขอให้ทุกท่านชมวิดีโอแล้วก็ชมภาพสวยๆอย่างมีความสุขนะครับสำหรับตัวผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ